สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ SC ฝนค่ะ วันนี้ฝนจะมาพูดเกี่ยวกับรถ Ertiga GX ราคาอยู่ที่ 725,000 บาทดาวน์แค่49,000 บาท ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ค่ะสำหรับ Ertiga GX มีอยู่ทั้งหมด 5 สี สีดำ สีแดง สีขาว สีเทา และสีน้ำตาล กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม มีไฟตัดหมอกคู่ สำหรับล้อจะเป็นล้อแบบ two-tone ดีไซน์ใหม่ค่ะ มีขนาด 15 นะคะ เครื่องยนต์ K15B หรือเครื่อง 1,500 ซีซี หรือ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ค่ะสำหรับภายในตัวรถนะคะ จะมีลำโพงอยู่ คู่หน้าค่ะ แล้วก็คู่ข้างหลังมีอยู่ 4 จุดนะคะ คอนโซลข้างหน้าจะตกแต่งด้วยลายไม้ ให้ทันสมัยมากขึ้น สำหรับพวงมาลัยปรับได้ 2 ระดับ แบบนี้ค่ะ ที่สตาร์ทรถแบบ push start ค่ะ จอจะเป็นจอแบบสัมผัส 10 นิ้ว มีที่วางเครื่องดื่ม และมีที่ทำความเย็นให้กับเครื่องดื่มด้วยค่ะ เกียร์ จะมีปุ่มกดสปอร์ตเมื่อแซง สำหรับไฟท้ายของ Ertiga จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ และมีไฟดวงที่ 3 ด้วยนะคะ เบาะสามารถพับได้ แต่รถคันนี้จะเป็นรถแนวแบบครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ เบาะนี้สามารถพับลงได้ พับลงไปเลยค่ะ ถ้าจะใส่ของเยอะ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ล็อกกันเด็กค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เด็กเปิดออกมาได้ แต่ว่าข้างนอกเปิดได้นะคะ มีลูกค้าท่านไหนสนใจหรืออยากจะสนใจรุ่นอื่น ทักมาสอบถามกับ SC ฝนได้ หรือว่าจะทักมาถามเพจบริษัทซูซูกิน่านกรุ๊ปคาร์หรือว่าลูกค้าสนใจจะมาทดลองขับ ลูกค้าสามารถมาลองขับได้ที่โชว์รูมของเราตรงข้ามโกลบอลเฮาส์ค่ะ วันที่ 17 และ 18 กันยายนนี้โชว์รูมเรามีงาน ซูซูกิน่าน Ertiga Day ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจรถ Ertiga สามารถจองได้ในงาน แถมชุดแต่งรอบคันหรือขับฟรี 90 วันค่ะ ขอเชิญลูกค้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ